ช่วงนี้ครับจังหวัดชัยภูมิมีการจัดกิจกรรมรถโรงหนังฉายภาพยนตร์สำหรับประชาชนเข้าชมฟรีระหว่างวันที่ 10-15 พฤศจิกายนนี้ครับ นายบัลลังก์ไวทศิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เป็นประธานการเยี่ยมชมรถโรงหนัง โดยหอภาพยนตร์องค์กรมหาชน ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ และที่ว่าการอำเภอภูเขียวสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ ได้มีการจัดกิจกรรมรถโรงหนังฉายภาพยนตร์สำหรับประชาชน เข้าชมฟรีในช่วงระหว่างวันที่ 10-15 พฤศจิกายนนี้ ที่สำนักงานเทศบาลตำบลภูเขียวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ